ครับผมมื้อนี้กะ วันที่28นะครับ28พฤษภาคม เป็ดไข่พันธุ์กากีแคมเบลผมกะ ครบอายุ9สัปดาห์นะครับ นี่ครับเป็ดอายุ9สัปดาห์ครับ ผมพามาเบิ่งเป็ดอายุ9สัปดาห์มื้อนี้สิมาเกี่ยเป็ดครับผม โดย ผมสิ ผสมอาหาร สูตรใหม่ที่ผม ได้ออกมานะครับเพื่อลดต้นทุนครับผมโดย ใส่ กากมันสำปะหลังครับ ตกโลละ60ตังค์ครับผมตันหนึ่งก็600ผมไปซื้อมาเมื่อวานกะจับกรอกใส่ถุงปุ๋ยเรียบร้อยครับ แต่มื้อนี้ประเด็นหลักก็สิมาพามาชม การอัปเดตเป็ดไข่ผมครับอายุ6สัปดาห์ครับเอ้ยไม่ใช่บ่แม่นครับผม9สัปดาห์ครับผม โดย เป็ดไข่ผมบ่ได้ใส่สารเคมีจักหน่อยนะครับ ก็เลี้ยงโดย อินทรีย์ครับผม อินทรีย์คือบ่ได้ใส่สารเคมีครับไข่มา มันไข่มาเฮาก็สิกินแบบ สุขภาพดีครับผม บ่มีสารเคมี เฮาไปเบิ่งเลยครับเป็ดไข่อายุ9สัปดาห์ครับ แห้งใหญ่แห้งกินเปลืองครับก็เลยต้องใส่ การลดต้นทุนจักหน่อย ตัวใหญ่ก็ใหญ่ครับตัวน้อยยามใดสิทันหมู่ก็บ่ฮู้ครับแต่คิดว่ามันก็ สิทันหมู่อยู่ครับ นี่ครับเป็ดไข่ผมมื้อนี้มาอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับ กะ รอครับจักสิฮอด20สัปดาห์มื้อใดเนาะครับเนาะก็อีกโดนอยู่ แต่ ที่ผมมักที่สุดนะครับคือเป็ดตัวนี้ครับเป็ดมันหลาดครับผมสีเริ่มออกครับ เป็ดมันหลาด สีมัน สีสันสวยงามเลยครับ ตัวนี้คือสิออกเป็นปีกสีฟ้าๆครับผมเป็นเป็ดไข่ครับ พันธุ์ใหญ่ อยู่ในนี้ประมาณ4ตัวครับผม นี่ครับเป็ดมันหลาด เบิ้งที่กองครับแตกต่างเลยนะครับเป็ดมันหลาดอยู่นี่2ตัวครับตัวนี้ครับตัวหนึ่งแล้วก็ตัวใหญ่ตัวนั้นครับตัวหนึ่งเป็ดมันหลาด นี่แหละครับเป็ดมันหลาด ครับผมมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับมาอัปเดตเป็ดไข่พันธุ์กากีแคมเบลอายุ9 สัปดาห์ครับ ครับคลิปนี้ผมก็มีส่ำนี้แหละครับผม พ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ผมนะครับจะได้ติดตามคลิปใหม่ของผมก่อนไปครับหรือสิในเบื้องการอัปเดต เป็ดไข่ของผมหรือสวนภายในสวนเกษตรของผมก่อนไผ่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ